ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอมินิโปรเจกต์ที่อาจารย์ให้ทำนะครับ ก็ เป็นเกมนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมรถนะครับผม ถ้ามันก็จะมีสี่ตัวเลือกนะครับ นี้ก็จะเป็นตั้งค่าเสียงนะครับ ถ้าปิดนะครับ นี่ก็เกมที่บันทึกไว้นะครับ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยครับ ก็จะมีรถคันสีแดงนะครับ ซึ่งวิธีบังคับก็บังคับตาม คีย์บอร์ดนะครับ กดลูกศรที่ชี้ขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น ก็จะเป็น เร่งเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าชนกับรถคันสีแดงนะครับ มันก็จะระเบิดนะครับ แบบนี้นะครับ คะแนนก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็พอชนครบสามนะครับ มันก็จะ พลังชีวิตก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ไปด่านต่อไปนะครับ ด่านต่อไปก็จะมีบอทเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ คะแนนก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็ด่านที่สามนะครับ นะครับ ได้แปดนะครับ รวมกันก็เป็นสิบเจ็ดนะครับผม แล้วก็ พิมพ์ เพื่อให้มันไปเก็บที่ Database นะครับ ที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ ก็ สิบเจ็ดนะครับ ลงไปแล้วก็มันก็จะหายนะครับ นี่นะครับ เราไปดูนะครับ คะแนนนะครับ คะแนนมันก็จะขึ้นอยู่ ตรงนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ก็ name ก็ชื่อ ท็อป นะครับ ที่พิมพ์ไปนะครับ สกอร์ก็ สิบเจ็ด นะครับ นี้นะครับ แล้วก็เกมที่บันทึกไว้ครับ สมมุตินะครับ เราเล่นไปนะครับ นี่นะครับ เราเล่นไปได้สามแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเซฟนะครับ เซฟนะครับ กดออกนะครับ สมมุติเรากดออกนะครับ แล้วเรากดกากบาททิ้งเลยนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ เข้าไปใหม่นะครับ มันก็จะมาที่เดิมนะครับ ที่เราเล่นไว้นะครับ อันนี้ก็สามารถปิดเสียงได้เหมือนกันนะ กดเซฟใหม่นะครับ พอกดออก กดเข้าเริ่ม เกมที่บันทึกไว้ มันก็จะมาเริ่มตรง เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ